ณีไพลินเปียกกะทิสดนะคะพี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านแซ่บๆหอมๆมาเฮ็ดสาคูเปียกข้าวโพดกันนะคะพี่น้อง สาคูเปียกข้าวโพดดอกอัญชันเฮามาต้มน้ำเฮาสิมาต้มดอกอัญชัน อันนี้เป็นดอกอัญชันแห้งนะคะ ใส่น้ำอยู่ที่ลิตรหนึ่งเนาะพอได้แบบนี้เฮาสินำเอาน้ำอัญชันลงมากรอง เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ ส่วนที่เป็นกากเฮาก็สิเอาออก ดอกอัญชันอันนี้ก็เอาทิ้งได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเฮาสิมาเติม บีบน้ำบักนาวให้สีเป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าดอกอัญชันของเราเป็นสีน้ำเงินเนาะ บีบน้ำบักนาวใส่เขาก็สิเปลี่ยนเป็นสีม่วงได้สีสวยงามนะคะ หลังจากนั้นเราก็สิมาเทลงใส่หม้อเก่านะคะพี่น้องเพื่อที่เราสิมาต้มสาคูกัน ข้างหม้อให้เดือดค่ะ หลังจากนั้นเทสาคูเม็ดสีขาว200กรัมลงไปเราก็สิมากวนสาคูคนสาคูไปเรื่อยๆนะคะ ระวังเขาจะติดหม้อได้เนาะสาคูของเรากำลังเดือดได้ที่นะคะ แล้วเขาก็เริ่มอืดโตขึ้นมาเราก็คนต่อไปเรื่อยๆนะคะ คนจนกว่าสาคูจะสุกเราก็สิได้มณีไพลินเปียกข้าวโพดกะทิสดนะคะ หรือจะเรียกอีกแบบหนึ่งสาคูดอกอัญชันนะคะ แต่เราคนไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะติดหม้อเนาะมณีไพลินของเรากำลังเริ่มเป็นตากบตาเขียดนะคะพี่น้อง คนต่อไปอีกนะคะ เพราะเขายังไม่สุกนะคะ ต้องรอให้เขาสุกกว่านี้ก่อนเนาะพอได้แบบนี้นะคะสาวดอนจินำข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดหวานเนาะเขาต้มเรียบร้อยนะคะ ต้มเรียบร้อย ใส่ถ้วยหนึ่งเขาสิเอาน้ำลงมากวนใส่กับมณีไพลินของเราเราอย่าเพึ่งใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำตาลลงไปแล้ว เขาสิบ่สุกนะพี่น้อง นี่ เขาสิสุกยากนะคะ พี่น้องนี่สาวดอนได้เตรียมข้าวโพดไว้ข้างๆสำหรับไว้ทะลุยหน้านะคะ พี่น้อง พอได้แบบนี้นะคะ น้ำตาล 200 กรัมนะคะ ความหวานปรับได้ตามใจชอบ มักน้อยมักหลาย มักหวานน้อยหวานหลาย แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน กวนต่อไปน้ำตาลละลายนะคะ สีสวยมากๆ กวนให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลาย ปิดไฟพักไว้นะคะ เฮาสิมาเฮ็ดส่วนของกะทิสดกันนะคะ เนี่ย เตรียมหม้อค่ะ เทกะทิ 200 ml ลงใส่หม้อ ตามด้วยแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปแล้ว เฮาก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะพี่น้อง สาวอุดรเทรวมกันเลย คนให้แป้งแตก เฮาก็สินำไปตั้งไฟค่ะ คนเรื่อยๆ นะคะ คนให้แป้งแตก พอกะทิเฮารู้สึกข้นหนึบขึ้นมา เฮาก็สิพอเนาะ เราจะไม่ตั้งไฟโดนนะพี่น้องนี่ กะทิของเฮาเริ่มข้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะนี่ แค่นี้เฮาก็พอนะคะนี่ พอแล้ว ข้นขึ้นมาแล้ว พักไว้ให้เย็นนะคะพี่น้อง จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาตักเสิร์ฟกันค่ะ โรยด้วยข้าวโพดนะที่เฮาเตรียมไว้นะพี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นข้าวโพดต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมไว้ข้างๆ เนาะ สำหรับแต่งหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วยกะทิราดเลยนะคะพี่น้อง กะทิข้นๆ นำลงมาราดเลยค่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้มณีไพลินเปียกแบบนี้นะคะพี่น้อง กะทิสดเนาะ เอา สาวอุดรขอบคุณพี่น้องนะคะ ทุกกำลังแรงใจ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพทุกๆ ท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ